วิธีการเพิ่มฟอนต์ในตัวโปรแกรม bernette Customizer ที่เป็นฟอนต์ภาษาไทยและฟอนต์ภาษาอังกฤษ เข้ากับตัวลายปักสำเร็จรูป ขั้นตอนทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้เราเลือกตัวลายปักสำเร็จรูปที่เราต้องการเข้ามาก่อนเลยค่ะ เลื่อนไปที่มุมซ้ายด้านบน กดตรงคำว่า Insert 1 ครั้งค่ะ เลื่อนเมาส์มาหาตัวไฟล์ที่เราได้เก็บตัวลายปักสำเร็จรูปของเราไว้ค่ะ เสร็จแล้วกด Open 1 ครั้ง กดโอเค เราก็จะได้ลายปักที่เราต้องการออกมาแล้วนะคะ ลายปักสำเร็จรูปมีให้เราดาวน์โหลดเข้ามาหลายรูปแบบเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับลายที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เรากด A ที่แป้นคีย์บอร์ด 1 ครั้งค่ะ พิมพ์ชื่อที่เราต้องการได้เลยค่ะ เลือกรูปแบบฟอนต์ที่เราชอบได้เลยนะคะ ลองเลื่อนเมาส์นะคะ หาตัวฟอนต์ในตัวโปรแกรม bernette Customizer ดูนะคะ ตัวภาษาไทยจะมีทั้งหมด 20 รูปแบบ เราเลือกรูปแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ ตั้งค่าความสูง ความกว้างที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดตกลง คลิกเมาส์ 1 ครั้ง หรือกด Enter 1 ครั้งค่ะ เราก็จะได้ชื่อที่เราต้องการขึ้นมาผสมกับตัวลายปักสำเร็จรูปแบบนี้ เราสามารถที่จะตั้งค่าความสูงของตัวหนังสือ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเลื่อนเมาส์มาที่มุมซ้ายด้านล่าง เพื่อเลือกรูปแบบตะเข็บแบบซาติน แล้วก็คลิกตัว Auto Underlay ออกด้วยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือถ้าเราอยากได้ชื่อที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เราก็สามารถเลือกลายปักสำเร็จรูปขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เรากดปุ่ม A ที่แป้นคีย์บอร์ด 1 ครั้ง พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษที่เราต้องการได้เลยค่ะ แบบตัวอักษรภาษาอังกฤษในตัวโปรแกรม bernette Customizer จะมี100 กว่าแบบเลยค่ะ เลื่อนลงมาที่ด้านล่างเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอรูปแบบภาษาอังกฤษให้เราเลือกได้หลายฟอนต์มาก เราสามารถเลือกรูปแบบฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ตั้งค่าความสูงความกว้างของตัวหนังสือได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดตกลง คลิกเมาส์ 1 ครั้งหรือกด Enter ที่แป้นคีย์บอร์ด 1 ครั้งค่ะ เราก็จะได้ฟอนต์นะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เลื่อนเมาส์มาที่มุมซ้ายล่าง เลือกรูปแบบตะเข็บแบบซาติน คลิก Auto Underlay ออกด้วยนะคะ เราสามารถย่อขยายชื่อได้ตามที่เราต้องการ จัดวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นการผสมตัวลายปักสำเร็จรูปกับฟอนต์ในตัวโปรแกรม bernette Customizer ของเรานะคะ ขั้นตอนทำไม่ยากเลยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ